อันนี้เอาไว้ให้กลองนึง
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ นี่ครับเดี๋ยวสีถามหาหกล้อเมื่อวานละ ตามหาเมื่อคืนนั่นแหละ วันนี้ช่างสีก็เลยจัดให้เลยครับ ทำสีเจ้าเพลาโบกี้ตัวนี้ ลงกระบะที่ช่าง ติดเทปกาวเสร็จแล้วครับนี่ ติดเทปกาวเสร็จก็พ่นสีม่วงอ่อนๆก่อนครับ พ่นสีม่วงอ่อนๆทั้งคันเลยแหละ แล้วก็มาเล่นลายครับเล่นลายพวกนี้ ลายพวกนี้จะเป็นสีม่วงเข้มกับดำครับผม ก็มันจะกลายเป็นแบบว่า ม่วงอ่อนม่วงเข้มแล้วก็สีดำสามสีอ่ะ เนี่ยเอาติดตามกันฮะ ช่างกำลังตัดเทปกาวอยู่ ตัดให้มันได้ประมาณนี้เนาะ นี่กำลังติดเทปกาวหัวเก่งอยู่ ฝั่งนี้ได้นิดนึงแล้วครับเนี่ย ก็ติดตามกันต่อครับ ได้ช่างติดเทปกาวพวกนี้หัวเสร็จก็พ่นสีม่วงอ่อนๆอยู่ นี่ครับ เป่าโบกี้ ก็เดี๋ยว ทำสีเสร็จเดี๋ยวจะไปวิ่งต่างระดับให้ดูครับ ช่วงล่างอ่ะแข็งแกร่งแน่นอนครับผม ช่วงล่างเหล็กที่ใช้เนี่ยอย่างน้อยก็6 มิลนะพวกเสาเหล็กเสาเหล็กอะไรพวกเนี้ย6 มิล ไอ้พวกเหล็กพื้นนี่2 มิลขึ้นฮะ อันเนี้ย ไม่น่าจะ3 มิลครับพวกกระบะอะไรพวกเนี้ย โอเคครับ สักครู่ครับ อ๋อนี่ครับ หัวเก๋ง ช่างแปะเทปกาวเสร็จแล้วก็พ่นม่วงอ่อนก่อนนะ เหลือแต่หมวกข้างบนนั่นนะ แปะเทปกาวแป๊บหนึ่งก็จะพ่นสีครับ แล้วก็ลายตรงข้างหน้านี่นิดหนึ่ง ดูช่างไฟครับ ทำสายไฟรอแล้วครับ standby รอเลยช่างไฟนี่ มาตั้งแต่ตี 5 เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ขอไอ้คันเขียวใช่ไหม ของคันไหน
นี่ของคันเขียวเสร็จแล้ว อันนี้ของคันนี้
อันนี้ครับนี่ อันนี้ของคันนี้ครับ
นี่ของคันเลนนู่น
เหรอ เอาคันเขียวเขากำลังจะวางเครื่องแล้วไม่ใช่เหรอ รีบไปใส่เขาจะได้
นู่นคันริมนู่น
เหรอ นี่ครับ
คันเขียวเสร็จไปแล้ว
โอ้
ยังเหลือข้างหลังอยู่ มันบอก
โอ้นี่ครับ ฝั่งนี้แกะเทปเก่าแล้ว แจ่มเลย ถ่ายรูป
คุยได้ไหมเนี่ย
ได้ทำไมจะไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปไล่ใหม่ ค่อยไปทำ อายุพี่ไงต้นเดือนเนี้ย45 ปีเต็ม
72 ปีเหรอ
45 ปี
อ๋อนึกว่า 72 45ไม่มีใครถูกหรอก45โอ้สวยมาก
ไม่บ้า มีใครถูกที่ไหนพี่ถูกทั้งครอบครัว
โอ้ครับ เหรอ นึกว่าไม่มีใครถูกเขาดินนะไม่มีใครถูก
45อายุพี่ไอ้เตยซื้อเตยโดนไป
นี่ฮะ โอ้ถ้าเคลือบแลกเกอร์ไปนี่โอ้แจ่มเลยครับ
เดือนนี้เดือนเกิดพี่ไง มันเลยซื้อเลย 45
แต่ยังแกะไม่หมดครับเหลือตรงนี้ ฝั่งนี้ครับ
เตยโดน
ยังไม่ได้พ่นสีดำฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพ่นต่อครับผม
ลูกโดน มันซื้ออายุไง
นี่ครับแกะแล้วบางส่วนนะ แกะเทปเก่าแล้วบนโมนั่นก็แกะออกแล้วครับ ข้างล่างอันนั้น โอ้ฝั่งนี้แกะออกแล้วครับนี่ สวยงามครับผม โอเคครับ รอแลกเกอร์ฮะ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับสวัสดีครับ